โดยตรงนะครับ
ใช่
คือไปดูแลรักษาดูอาการของนักมวยนะครับตามเวทีมวยต่างๆโดยเฉพาะทางเชียงใหม่แล้วก็เธอก็โด่งดังขึ้นมาแล้วก็ เวลาว่างเธอก็จะไปซ้อมมวย
อืม
นะครับซ้อมมวยเสร็จปุ๊บเกิดอาการคันไม้คันมือก็อยากจะขึ้นชกบนเวทีพอขึ้นชกบนเวทีไฟแรกเป็นยังไงรู้ไหมฮะ
เป็นไงฮะ
หงายท้องปางงาง
โอ้ยปากหักเลยเหรอ
โอ้ดีนะคันไม้คันมือชกมวยแต่ว่าถ้าคันตามร่างกายนี่ก็ต้องหาหมอ
อ่าครับผม
โอ้นะฮะ สำหรับทางด้านของน้องนัทสไปซี่แคทลูกไซกองดินนะฮะโอ้คนนี้นี่ก็ ชื่อจริงก็คือนวลพัฒน์อินเอิบนะครับผมหรือว่าน้องนัทนั่นเองนะฮะอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรครับเป็นคนกรุงเทพมหานครนั่นเอง
กรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการปกครองวัดวังงามเรืองรองเมืองหลวงของประเทศไทย หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่ากรุงเทพมหานครมีคำขวัญจังหวัดด้วยนะครับ
อือหือนะ
ว่าแต่น้องนัทนี่อายุเท่าไหร่นะ
เอ่อยี่สิบเก้า
ผมไม่เชื่อผมนึกว่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ทีมงานมาเพียบนะฮะทั้งบางยาก็มานะฮะอ่า โอ้ มีทั้ง น้องดวงดาวน้อยเนี่ยนักมวยขวัญใจนะครับผม อ่า เดี๋ยวได้ดูกันนะครับว่ามวยคู่นี้นี่จะลงเอยกันแบบไหนนะครับ
อันนี้สาวน้อยป่าแป้งนะครับน้องปิ่นไหว้ครูสวยงามมากๆนะครับ
แม้ถ้ามี
เต็มที่เลยครับปิ่นครับให้เวลาสองชั่วโมงในการไหว้ครูครับ นี่
ถ้ามีการประกวด คุณหมอที่ไหว้ครูสวยนี่ ท้าทุกประเทศนะครับหมอปิ่น
ใช่ครับไม่มีใครที่จะไหว้ครูสวยมากกว่าหมอคนนี้ละ
ต่อให้เป็นหมอผู้ชายด้วย
ถูกต้องครับผม หรือแม้กระทั่ง ยังสับสนทางเพศก็คงจะสู้เธอไม่ได้แน่นอน นี่ครับสวยงามมากนะครับ มวยไทยต้องมีการไหว้ครูแล้วก็นี่คืออัตลักษณ์ของมวยไทยนะครับแล้วก็เนี่ย คือเธอให้ความใส่ใจใน ทุกอย่างนะครับของคำว่ามวยไทยจริงๆนะครับสวยงามนะครับถ้าเกิดไม่มีการฝึกฝน ด้วยความมีวินัยที่ยอดเยี่ยมเนี่ยจะไม่สามารถที่จะไหว้ครูได้สวยงามขนาดนี้
ข่าวว่าเธอซ้อมมวยน้อยกว่าซ้อมไหว้ครู
ประมาณนั้นเลยนะครับวันๆเนี่ยถ้าเกิดบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ
ยี่
แบ่งเป็นเล่นโทรศัพท์อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้มีเล่นโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ซ้อมห้าเปอร์เซ็นต์ซ้อมห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ซ้อมหย่อแยะหย่อแยะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อ่า
บอลเสียแล้วกล่องบอลเสียแล้ว อุ้ย
เอ๊ะมายังไงเนี่ยมาดมาดแขวนควงมายังไงเนี่ยฮะ
นี่ฮะ ไม่มีอะไรทำเลยไม่มีใครจ้างงานหรือทำไมมาวุ่นวายอะไรแถวนี้
ช่วงนี้ว่าง
ช่วงนี้ว่าง อ่าเอาปรบมือน้องปิ่นด้วยนะครับหรือว่าหมอปิ่นนั่นเองนะครับนี่ครับไหว้ครูสวยงามมากๆนะครับ
ที่มุม